กั๊กที่จอดรถแบบนี้เนี่ยแจ้งที่ไหนได้ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตามที่เราพูดคุยกันไปบ้างแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการไปจองที่จอดรถบนถนนเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายนะครับ ทีนี้เนี่ย การที่มีผู้พบเห็นจะสามารถแจ้งที่ไหนได้บ้าง ในการที่ไปจับจองที่จอดรถเอาไว้ให้กับตนเองหรือผู้อื่น โดยที่ไม่ได้รับความเห็นชอบจากเจ้าหน้าที่จราจรเนี่ยถือเป็นการกระทำที่มีความผิดทางกฎหมาย โดยผู้ฝ่าฝืนเนี่ยต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท ทั้งนี้เนี่ยผู้ที่พบเห็นท่านสามารถที่จะแจ้งเบาะแสได้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นั้นเลยนะครับ เจ้าหน้าที่เทศกิจ เจ้าหน้าที่สุขาภิบาล หน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ โดยสามารถที่จะส่งข้อมูลเนี่ยเป็นภาพถ่ายภาพนิ่ง หรือภาพเคลื่อนไหวก็ได้ สำหรับที่จะเป็นหลักฐานในการแจ้งเบาะแส เพื่อส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสอบสวน และดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นการไปจับจองที่จอดรถบนท้องถนนเป็นการกระทำความผิดกฎหมาย ฝ่าฝืนเนี่ยต้องระวังโทษปรับสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาท